คืออย่างละพอ พวกมันยังไงหัวคนจะของพี่น้อง เป็นน้ำตาเป็นน้ำตาจ้ะ ทักทายอาจารย์ป่องและผอบี้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
ผมว่าสิไปบ่ายแม่ครับเหมือนครับ
ไหวแม่
ครับ
ไหวแม่บ่ได้แต่ว่าแม่ข่อยบดโล
เนี่ย
ไม่ใช่พัดเราเกิดตั้งสวรรค์อะได้
อ้าว
เอา
เฮาก็ต้องไหวพ่อแทนเพราะว่าเหลือแต่พ่อ
โอ้ครับ
เนียน
อืมแน่
เนี่ย
ไหวพ่อจะได้วันแม่บ่นี่
เอา
แม่นบ่ครับบ่ายเพราะว่าวันแม่
แค่จะได้จังสิคือ
เออเฮ็ดจังไดพี่
เฮ้ยผอบี้เฮ้ย วันนี้เราจะไปไหว้พ่อยังงานะครับผม
บ่ได้
บ่ครับบ่ครับ
เฮ้ยจังไดจังได
ฮะ
บ่
ไปไสล่ะ
แค่จะได้อะไรพี่ฮะ
แต่งตัว
ฮะ
ฮะ
เอียงก่อน
เอามาแต่งตัว
ไปงานแต่งตัว
แต่งตัวเองไงนี่
แต่งตัวเอา
ตัวเป็นผู้หญิงไง
มึงเป็นบ้าบ่
เออบัดนี้
เออดี
แม่นบ่ล่ะแม่น
ใคร
พ่อจะไข่นะพ่อยังงานแล้วบ่ไข่รู้เรื่องแบบนี้เด้มึงเอ้ย
ใคร
โอ้
ฮะ
ใครก็ว่าคุณ
ใครโอ้ยก็หัว
อีหลีติมึงอย่าบอกกูหัวเลยแม่มึง
เนี่ย
โอ้ยแม่ไหนเนาะบัดนี้เนาะ
สิพ่อยังงานแต่งตัวน่ะ
ครับผม
เราสิเฮ็ดบ่ล่ะ
เฮ็ด
หาเราบ่เฮ็ดกูต้องให้เราเนาะ
แม่พี่ขอพี่ขอ
แม่นบ่
แม่ครับ
ซะ
หาเราบ่เฮ็ดกูต้องให้เราบ่
ครับผม
อืม
อ่ะเจ้าอยู่ดีบ่ต้องให้แล้วเลยครับ
อืม แม่นครับผม
พี่ขอเด้อเฮ้ย
เออ
จัดปอง
เออครับ
บ้านแม่โอนเงินโอนเงินมาบ้านแล้วบ่
โอ้นะครับ
โอนเงินมาเมื่อบ่ใดเมื่อไรบ่ใด
เออห้าพันครับ
แก้วอืมอืมเดี๋ยวเขาลงไปอุบลเขาจะไปกราบอีแม่อีกเนาะอืมอืม
ครับ เพราะว่าวันแม่บ่ได้บ่ได้กราบแม่มือเดียวแล้วครับกราบซุมื้อก็ได้ครับ
เออ เออ วันแม่ของเราทุกวัน
ครับ
ไม่มีเฉพาะวันแม่วันเดียว
บ่ได้ บ่ได้ว่าวันที่สองครับ
เออ เอาสันบ่บี้
ครับผม
ให้ประกาศบอกพนักงานเด้อหาจะได้เงินตัวนี้ เฮ็ดอะไรก็
แต่งตัวเป็นผู้หญิง
แต่งตัว
เป็นบ่
เอา
ไปสันไปเดินเดินเดิน
เอา
ไปแล้วนะครับผม
ผู้หญิงนะ
เออเป็นยังไงบัดนี้เนาะ
แม่ จะได้เงินดีบ่
เฮ้ย
โอ้ยก็อยากได้แหละลูก
แต่งตัวเป็นผู้หญิง
ว้าย
เออแนวไหนเนาะ
ให้ก็สิบ่ให้พ่อซื่อๆบ่เนา
บ่ได้
แนวไหนเนาะบัดนี้
ะเดี๋ยวพ่อแต่งตัว
แต่งตัวเป็นผู้หญิงแต่ง มึงบ่ให้ดิ
เออคือขอต่อรอง
แต่ง
เฮ็ดอะไรก็บี้
แต่งตัว
แต่งตัว
เป็นผู้หญิง
เออ
โอ้ย
เอาเรื่องไปออกมาส่งได้ครับบัด
บ่บ่เกี่ยวเด้อกูบ่ได้คิดเรื่องนี้เด้อ
อ้าวอ้าว
ความคิดของไผความคิดของมีบ่
โอ้
โอ
บีก็คิดได้ไหม
้ยก็สิให้พ่อซื่อๆก็บ่ให้เนาะลูกเนาะ
แต่ง
เออ
อืม ให้ได้ละบี้สิให้พนักงานแต่งตัวซะบ่
เรียน
โอ้ยกูเมื่อยเด้อบัด
ไอ้ซ้ำเลยไอ้ซ้ำเลย
สิบ่สิบ่คือจัง
โอ้ยอย่าเห็นได้ตอนนั้นอย่าเห็นตอนนี้
โอ้บ่อยากคิดเพื่อเด้
โอ้ยอูอังสักยาเลยไป
เออ
เฮ็ดได้ล่ะพ่อเจ้าเสียงได้ล่ะเฮ็ดอยู่บ่
เออ
เอาอยู่บ่บ่เอาก็บ่ได้เงินเด้เอาแต่ดอกไม้ไป
เอาเก็บเงินแล้วบัดนี้
เออ
เก็บเงินล่ะพี่เก็บเงินล่ะ
อายุอ่ะ
เออโอ้ยมีขอต่อรองดีเนาะ
โอ้ยเนาะก็สิให้พ่อก็สิบ่ให้ซื่อๆเนาะ
เอาแล้วบัดนี้
ได้ตัว
เออ
ยืนดิ
เดี๋ยวพ่อเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งไหนอีบาดนี่
เอาบ่มีแม่เนาะยายก็เสียแล้วเนาะอืม
นี่ แม่ ยายเสียแล้วดิ
แก้วเอาสิว่าได้กัน
อายุอ่ะ
เอา
แต่งตัว
เอาได้พอ
จะเป็นจะไปมันก็จะได้เอาตัว
แก้วแต่พอ
ครับ
เจ้าไปแต่งตัวไปยังไง พี่น้องครับเบิ้ง
โอ้ยเนาะ
แลกกับเงินสามพันนี่แหละพอมีเวลาอยู่ที่นี่แหละมีหน่อยก็ให้ตามหน่อยนี่แหละ
สามพันพอสามพันพอ
ถืองวดสมาจังๆสามตัวแข็งๆเนียนๆก่อน
สามพัน
จังเสร็จแล้วก็เก่าอืม
จะพันมันนำกันเลย
เอานะครับเรามาดูพ่อยังไงจะแต่งตัวแล้วก็พ่อเจ้าขึ้นจะได้หรอครั้งแรกวะนี่
โอ้ยก็ครั้งแรกในชีวิตเลยลูกเอ้ย
<laughs> ครอบครัวสายฮานะครับผม เรามาดูกันว่าพ่อยังไงจะแต่งตัวหรือเปล่าครับผมมาดูครับโอเคสักครู่หนึ่งเจอกันนะครับผม
ได้หรือไม่ครับผม
<laughs> คืออย่างไรพอ ผมว่ายังไงหัวคนจะของพี่น้อง จะน้ำตาจะน้ำตาเจ้า เออ จะน้ำตาแตกพี่น้องครับพรุ่งนี้ครับผม น้ำตาวันนี้ให้เตือนแตกครับผม โอ้ยเนาะ อิ๊ว
วิดีโอ ปรับแสง
คือคือเวลาบูดตังอย่างนั้นที่ว่า
เออ
เออ อีนี่พอพอจะบังจะบังภาพเจ้าพอแต่หัวแต่หัว
ปรับแสงได้
อีนี่
ไปยืมได้เบิ่งจะความดิ
เออ
ให้เบิ่งจะความ
เขียวไหม เขียวไหม
เบิ่งรูปได้
น้องกับบังดูเป็นยังไงครับผม
หัวบ่ได้ดีวะ
โอ้ยคลิปนี้เรื่องหวยรีเว้ยว่าจะท้ายมันเอาระบาดเห็นที่นี่ก็ได้มาท่าพ่อแล้วครับพี่น้องครับเออ เออ
ไอ้มึงเรียนอะไรวะ
พี่น้องมึงเป็นยังไงหัวพี่น้อง เขียวไหม
ไม่โยนหัวกูบ่ได้ บอกบอก
โอ้ย เบิ้งอะไรกับหัวคนเจ้าของ
เราซึ่งเราให้
บุญ เออ บุญไฟเอาสุดนี่นะพอเด้อ หัวจะน้ำตาแตกพี่น้องมึงโดนน้ำตาแตก
โอ้ย
อยู่ดีไม่แห้งเด้อพอเด้อ โอ้ย
ตัวอยู่ให้เรา
เออไอ้นี่เห็นแล้ว หัวจะน้ำตาแตกเอา
เจ้าอย่าเบิ่ง
กูบอกว่าอย่าให้เราแย่งเรา
อีน้องอีน้องเขาบังน้ำกับหัวพอไหมนี่ อุ้ย
รีบไปเอาไว้
หัวเจ้าเลย
ไปเอาไว้
หัวเจ้าเลยโอ้ย
มันเจ้า มันเจ้าเลย
โอ้ย เบิ่งเบิ่งไหมรู้เหรอพ่อ เบิ่งกระจกลงมาควนเจ้าของ
ยังอยู่
โอ้ย โอ้ย จนเมื่อย
โอ้ย
โอ้ย
หัวไปยังหัวไปยัง หัวหัวหัวออกเลย
โอ้ย
น้ำตาข้าวแป้งหมดแล้วนะ
เปิดพัดลมหน่อยครับ
เอาสั่ง
โอ้ยเอาละเนี่ย
ยังไงครับเนี่ย
ครับครับ
โอ้ย
หัวอะไรจนเมื่อยว่าแต่ว่าท่านไหนทายเราคลิป นี่ สับสับไปซื้อเด้อ
พ่อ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 พี่พี่ต้องเป็นพี่ต้อง
โอ้ยยังไงไปบักเขียบ
วัดเกิดเลย
โอ้ยเอาละลูกอะ
ว่าเมื่อยหัวแล้ววะ
ไม่เอา
พี่น้องเอ้ยจะได้ทำตาแตกคุณนะ เบิ่งไหมรู้หรอพ่อเจ้าเจ้าของ โอ้ยโอ้ยเมื่อยก็เมื่อย พ่อแล้วพ่อพ่อต้องทายเดี๋ยวมันยังมาคลิป
เอาสั่นเลย
ครบแล้วได้ไหมห้าครบแล้ว
เอาละพ่อฟังลูก
อย่าไปหายด้วยหัวแรง โอ้ยเอามาแม่
ไม่พอวะ
ลูกเต้าเขามากราบไหว้แล้วพ่อแล้วเอามาอ่ะ เอาเอานี่ละถือกันนี่ทายไปเลยครับพี่น้องครับ ผมว่าจะตั้งใจทายแบบห้าห้าวันได้ เออมาเข้าไปบี้เข้าไป เอาใส่ฟองเข้าไป แม่ก็พอเด้อเดี๋ยวหัวร้านกี่ไหลไง โอ้ย เหยียบหัวจังหวะเนี่ย เออโอ้ยแม่ก็พอเด้อ เออ เปล่าลูกแค่
ไอ้ให้ดูไหม
นี่แม่ครับผม
ไอ้กลมไหมแม่
เอา เบิ้งเจ้าของไม้หน่อย โอ้ย โอ้ย
โอ้ยเราลูกเอ้ย อย่าเฮ็ดให้พ่อตัวทีตัวแดนเนาะ เอาละพ่อจะถือว่าต่ออายุให้พ่อ
เออ
เออ จะดีมีแห้งลูกทั้งสองทั้งสามคนก็ได้ เออ
ขอบคุณแฟนคลับนะแม่
ขอบคุณแฟนคลับด้วยครับเด้อ ที่ซอย อุดหนุนซอย <coughs> โอ้ยเมื่อยเมื่อยหัว ที่ซอยกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเซียงเพ้ว เออ
คืออะไรพอคือลิงอุลังอุตังได้เลย อย่าว่าเถอะ อียังบอกอีกแม่
เออ
ของแฟนครับ
แฟนครับกะให้ขออยู่ดีมีแห้งวันแม่
อืม
เออไอ้จังไดกะ ไอ้สมความมุ่งมั่นปรารถนาลูกต้องการอิหยังแฟนครับต้องการหยังไก่ขอให้ ยิงขอให้สิบหกสั้นฟ้าสิบห้าสั้นดินครบครองเด้อ คุ้มครอง เดินทางไปไสมาไสความปลอดภัย หาโชคหาลาภก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
สุดนี้เมื่อไหร่จะแต่งอีกว่าจะให้แต่ง
โอ้ย
โอ้ยว่าจะ บ่บุญบั้งไฟเนาะผมให้สองพันไปกล้าแต่งเขา บ่ต้องให้นั่งอยู่ก็ซื้อนี่ไอ้คนกลับรายการมาเลย
พ่อ พ่อหาพัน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 
ครับ
เบิดมือตีเบิดมือ
ทีนี้เรียกว่าแต่งสุดเลยนั่งเลยก็อยากกันนั่งกวักบุญบุญบั้งไฟ
เบิดมือ
แต่กี่บ่ลูก
ไฟตะพี่ครับเออเออเอานั่งกวักเลยพ่อเออ
แต่กี่บ่ลูก
แมน เห็นไหมดูหรอพ่อ ภาพนิ่งเนี่ยนะเบียร์ เห็นไหมดูหรอพ่อจริง โอ้ย
โอ้ยเอาละลูก มันไหลแล้วมันว่าเก็บใส่ว่าเมื่อยแล้ว
เป็นยกมือไหมดูเพียงนั่งกวักดูนะ
ไฟไว้นะ
ย่ายกวักบ่ลูก
เอาไหมอ่ะ
แย่กลัว เอาจีดีแม่ก็พอเด้อแต่ผมบริการตอนนี้นะฮะ
สาธุ
เพราะว่าเอาให้เบิ่งกระจกอีกทีนึง เออ มันจะคว้ากับหัวคนจะคว้าพี่น้อง
เราเรา
เออ
เอาลูกเลยนะ
ครับผม
เอา
เออ
ขอบคุณแฟนคลับครับหลายที่
ยังไม่รู้
คอยติดตามช่องเซียงเพ้วนะครับผมอืม คืออะไรแหละผมว่าต้องเปลี่ยนหรอกสุดนี่ละ
รวย
ไปจ้างสองร้อยย่างประกาศให้บัตรได้ไป ไปไปย่างไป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 ลองมือลอง
โอ้ยบัวลูกบัวบัว
ลองเบิ่งลองเบิ่งแป๊บนึงพอแล้วแป๊บนึง อี
เอ้ยเอาละลูก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เคยขาไม่เคยแต่งตัวสิพ่อพอ
บัว
เออ
อืม
เธอแหลกเลยติ
แรกในชีวิตบัวเลย
โซ่จะหัวกับหัวเนี่ยนะ เออห้าอีหลีพี่น้องครับผมเบิ่งกันครับพี่น้องเด้อ ค่าขนาดครับผมบรรยากาศขอบคุณตัวหาครับผม โดยป้าสง่าใบบักเขียวครับผม อันนี้ย่ายกวกแล้วมานั่งกวกกับผม
ใช่กว่า
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาเงินนี่ไปซื้อเลขไม่เอาเนี่ย
เออซื้อเลขก่อน
โอ้ยหัวน้ำตาแตกน้ำตาแตกพี่น้องครับผมขอบคุณพี่น้องครับอยู่ในสบายขอบคุณหลายสบายครับผมจ้ว